สมาคมดูหวย หวยเด็ด เลขดัง จำให้ขึ้นใจ สมาคมดูหวย อัปเดตฉับไว ศูนย์รวมอาจารย์แม่นหวยชื่อดัง ต้องที่ช่อง สมาคมดูหวย
อย่างที่สวัสดีกับทุกคนทุกท่านครับ อย่างที่อาจารย์พูดไปเมื่อเช้า ว่าให้ทุกคนจดไว้นะ ให้ทุกคนจดไว้ เมื่อจดไว้แล้วไม่ใช่ว่าหวยออก หวยจะออกแล้วมานั่งคุยมานั่งพูด นี่คือบอกไว้ก่อน เมื่อเช้านี้ใครได้ฟังอาจารย์บ้างครับ อ่า อาจารย์บอกแล้วใช่ไหมว่า เมื่อเช้าเด่นหกกับเจ็ดและอาจารย์ก็แจกฟรีนะครับ คือสิ่งที่อาจารย์ให้เนี่ยบอกก่อนนะ สิ่งที่อาจารย์ให้จำได้ไหมเมื่อเช้าหนึ่ง สอง สามมาอยู่หลักสิบถูกต้องไหมหนึ่ง สอง สามมาอยู่หลักสิบแต่หลักสิบกับหลักหน่วย อาจารย์จับให้เมื่อเช้าจำได้ใช่ไหมคะลูก เด็กๆจำได้ใช่ไหมอ่านี่เห็นไหมหนึ่ง สอง สามอยู่หลักสิบถูกไหมฮะหกกับเจ็ดมาหลักหน่วยสี่กับห้าชุดนี้ล่างออกสามเจ็ดบนออกหกสองจำได้ใช่ไหมคะฉะนั้นเมื่อเช้าอาจารย์จับแต้มให้ลูกๆกี่ชุดคะอาจารย์ใช้หลักสิบหน่วยให้กี่ชุดคะเมื่อเช้าเดี๋ยวจะบอกว่าโอ๊ยหวยออกละจังมาเบ้าไม่ใช่นะลูกขาจำได้ใช่ไหมครับว่าจับคู่หลักสิบหน่วยดูหนึ่ง สอง สามจะอยู่หลักสิบหน่วยจะอยู่สี่ ห้า หกแต่ทุกอย่างอาจารย์เขียนไว้ให้นะครับนี่เห็นไหมหก สอง หก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ดเลขมีแค่นี้ที่เขียนให้และสุดท้ายนี่คือให้เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้าจำได้ใช่ไหมครับหกกับเจ็ดฟรีขอให้รวยบนออกหกสองล่างออกเจ็ดสามดูฉะนั้นของจริงไม่ได้ปลอมของจริงไม่ได้ปลอมฉะนั้นหลักสิบดูหนึ่ง สอง สามมันมาบนและล่างได้อาจารย์บอกอย่างนี้ใช่ไหมมันจะได้เท่ากับหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกอาจารย์จับให้ใช่ไหมครับเมื่อเช้าสอง สี่ สอง ห้า สอง หกถูกต้องไหมคะสาม สี่ สาม ห้าและสาม หกชุดนี้มาได้ทั้งบนและล่างมีทั้งหมดเรียกว่าเก้าคู่มังกรเรียกว่าเก้าคู่มังกรให้ซื้อบนซื้อล่างคุณสลับคุณได้ตังค์ผมเป็นคนจริงนะอาจารย์